สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะประกายก็พาทุกคนไปเที่ยวอำเภอภูผาม่านค่ะนะคะอำเภอภูผาม่านนะคะ อยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวประกายจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะคะ ตามตามไปนะคะทุกคน เป็นสระ น้ำมรกตนะคะ ที่อำเภอภูผาม่านค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้มาชมค่ะ ก็สวยงามจริงๆนะคะ ทุกคน นะ น้ำนะคะใสเขียวมรกตจริงๆนะคะ
เราไม่ได้ไปบุก
ด้านหลังนะคะทุกคน จะเป็นสระน้ำมรกตค่ะนะตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ นั่งดื่มกาแฟบรรยากาศเย็นสบายดีค่ะนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 เนาะวันศุกร์คนจะไม่ค่อยเยอะนะคะ น้องเขาบอกว่าถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากนะคะเสาร์อาทิตย์เนี่ยเยอะมากนะคะ ก็มาอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ทางเข้ามาก็จะขรุขระนิดนึง แต่พอมาเห็นแล้วก็โหไม่ธรรมดานะคะนะสวยงามค่ะ แล้วก็มีร้านค้านะคะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวสระมรกตนะคะ เอาไว้รองรับสำหรับคนที่แบบต้องการที่มานั่งทานอาหารเนาะมานั่ง จิบกาแฟก็มีนะที่นั่งให้สบายๆอย่างนี้นะคะบรรยากาศก็เป็นกันเองมากนะคะ สวยค่ะ สวยแบบธรรมชาติค่ะทุกคนนะคะเชิญนะคะ ค้างคาวนะคะออกจากถ้ำค่ะ วันนี้นะคะมาที่อำเภอภูผาม่านค่ะ มาเยี่ยมชมนะคะ สิ่งมหัศจรรย์ค่ะ ดูนะคะค้างคาวนะคะ ออกจากถ้ำเพิ่งเห็นนี่นะคะทุกคน